เพิ่นตื่นตั้งแต่ตี 5 กวนข้อยเว้าเรื่องความฝันให้ฟัง ฝันบ่ได้เรื่องได้ราว <laughs> เป็นจั่งใดดีบ่อยู่โรงบาลนั่นน่ะ
มันก็ดีอยู่ มันก็บ่แม่นบ้านเฮาเนาะ
<laughs> คิดฮอดบ้าน
คิดฮอดบ้านเฮาพุ้นน่ะ
สิได้กลับบ้านแล้วจ้ะ ดีใจ แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ตื่นแต่ตี 5 พุ้น ฝันบ่ก็คืนนี้ว่าฝันอิหยังก็เว้าให้ข้อยสะลึมสะลือหูเมียขึ้นนั่นน่ะ ฝันอิหยัง
ฝันแม่แน่ดี
เฮ้ย ฝันยามใดก็สิมาปลุกข้อยฟังยามนั้น เอาเว้าบัดนี้แจ้งแล้ว
ฝันว่าหลังแม่แน่ดีมาแล้วป้า
แม่ดีแม่ส้นดีนั่นติ ดีฮวดนั่นติ
มึงจะมาเหลี่ยมยาก ยากแท้
เออ
ใช่ อันนี้จังอยู่คือเฮียนเก่าอีแม่น่ะ
เออ
จังอยู่หั่นล่ะ จังอยู่แต่ล่างน่ะ
เออ เฮียนใกล้ๆ กันนะ
เออ อ้อย มาใส่ให้แม่ส้นแน่ล่ะ มึงอย่าบ่ายแฮงเด้อ มันแฮงอันน้อย มันหลุด มันสิบ่เห็นเลย เพราะว่า ก็เลยหูเมียขึ้นว่า อีอ้อยใส่ให้แล้ว
ฝันเท่านั้นล่ะ บ่เห็นเลขเห็นหยังติ
บ่ ว่ามันสิได้เลขก็เลยบ่ได้
เออ <laughs> อันนี้ อันเป็นจั่งใด หันใจอิ่มหยังหยังเด้อแม่นบ่ บ่เป็นเมื่อยบ่หยังบ่
บ่
เอาว่าฝันคืนก่อนว่าฝันดีเป็นจั่งใดซั่นน่ะ ฝันดีนั่นน่ะ
ลืมแล้ว
เอ้า
บ่ฮู้เลย คิดหาบ่เห็น ลืมไว้
เออ ลูกหลานลือบ่ได้เลขนำซะซั่น ก็ซ่างไว้ ซ่างหัวมันเถาะแม่ ฝันยามใดก็บ่แม่นจักเทื่อดอก
บ่ บ่
บ่แม่นฝัน บ่ เอาคืนนั้นคือว่าฝันอิหยังว่าผู้ใดเอาเงิน 5 บาทให้ซั่นน่ะ ว่าฝันดีนั่นน่ะ ฝันว่าฝันดีอยู่ ฝันว่ามีคนเอาเงินให้ 5 บาทนั่นน่ะ เอ้ย เจ้าฝันบ่แม่นดอก
เอามาให้ 5 บาท
เออ ฝันบ่แม่นดอก เจ้าหั่นล่ะ เจ้าไหว้พระ เจ้าไหว้พระ เจ้าบอกว่าเจ้าขอตัวเดียวเด้ เจ้าว่า ขอแม่นๆ จักโตเด้อ เจ้าว่า <laughs> เจ้าบ่ได้บอกว่าสองโตสามโตเนาะ แล้วก็ได้ ซาดก็บ่แม่นดอก เจ้าฝันยามใดก็บ่แม่นดอก แม่นบ่ สิแต่งโตตื่นแต่ตี 5 พี่น้อง แปรงฟันล้างหน้า เรียบร้อย เช็ดโตให้แล้ว ก็เลยนุ่งเสื้อผ้าให้เลย บ่ได้นุ่งเสื้อผ้าของโรงพยาบาล เพราะว่าสวยมากก็สิได้ออกพอดีนะ
เตรียมตัวไว้
เออ เตรียมตัวไว้ บ่เมื่อยบ่ล้าว่าบอกลูกหลานดู
บ่
เออ
บ่เมื่อยดอก
อยู่ดีมีแฮงแล้วล่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อลูกหลานเด้อ สิเมือบ้านแล้วบาดนี้ เมือบ้าน บ้านก็บ่ทันแล้ว เข้าไปอยู่ในบ้านเลยเนาะแม่เนาะ บ่ต้องนั่งทางนอกดอก ขี้ฝุ่นขี้หยัง มันจั่งเย็น มันอุ่น มื้อนี้ 14 องศาเด้เนี่ย ตื่นขึ้นมาเนี่ย 14 องศาเด้ทางนอกนี่แม่ ข้อยออกไปนะ แต่ว่าโทรศัพท์ขึ้นบอก 14 องศาหนาว เจ้าหนาวบ่เนี่ยตอนเนี่ย พอดีเนาะ อยู่ในนี่มันอุ่น นั่งเตรียมถ่าแต่เช้า
ทางนั้นเขาปูแล้วติ ทั้งครัวทั้งมาแต่ทางส้วม
บ่ ทางนั้นเพิ่นบ่ปู ทางนั้นเฮาบ่ได้ปู ทางหลังบ้านบ่ได้ปู ปูแต่ทางข้างว่าทางหน้า เออ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้ะ มื้อนี้แม่โซนออกแล้วเด้อจ้ะเด้อ วันเสาร์สวยออกมาก็ได้ออกแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เอ้า บ๊ายบายลูกหลาน เออ ยิ้มหวานนำได้ไหม